สวยพี่ชาย
สิงโต ของแดงแตกนะ
อืม
ตายหนึ่งสองตัว ห้องสุดห้องสุด
ตายตายอีกหนึ่ง
ตายสอง
สวยครับ ยังไงก็คนชัวร์
อันแน่กูรู้ว่ามึงแอบมองอยู่แอบมองเธออยู่นะเธอไม่รู้บ้างเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
จริงใช่ไหมโดนไปเม็ดนึงอะดิสองตัวนะ ว้า
ฝากเล่นหน่อยผมเกือบตายเลย
โอ้โหข้างบน เฮียแม่งมองข้างล่างไอ้
ตาย ใช่ยิงโดนอะไรนั่นเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมีขึ้นหน้าผมเลย
โอ้โห
ของแดงของแดงของแดงลูกค้า ของแดง เซตห้าตายหนึ่ง
สวยเลย
ฝั่งนู้นมาโน ดักล่าง
ร่วงอีกหนึ่ง
กูตายอีกแล้วโอ้ย